จะมาอยู่ใกล้ๆกันเลยบ้านที่หายหลัง เนี่ยอยู่นี่เอง บ้านอยู่นี่ ที่ทำการในรูปอ่ะ มันเดินตรงนี้แล้วก็มันเห็นคนมันก็เดินทำเก็บกระถินแล้วมันก็เดินล็อกเข้าไปนู่น ซึ่งแต่รถไอ้รถปิกอัพที่มีข้อลักษณะเนี้ยจอดอยู่ทางเห็นทางงานบอกว่ามันจอดออกไปทางนี้หันเตรียมออก เพราะมันเป็นปูน
เฮ้ยเหมือนมันลบๆด้วยป่ะน่ะ
อันนี้เขาลบเมื่อวานนี้ไง
ก็ปัดไงแต่ที่กล้องอ่ะไอ้ที่กระจกอ่ะ
อ๋อหมายถึงที่กระจกเนี่ยนะ
มันมีมันเท้าแต่เดี๋ยวมันเอามือไป
ก็เดี๋ยวให้ พี่เขา
เห็นไหมเนี่ยมันมีรอยที่เป็น งัดห้องนี้ใช่ไหม
น่ะ
เข้ามาเนี่ย มันรองเท้าแล้วมันลบ
แบบนี้มันเป็นรอยมือก็ใช้ไม่ได้อะ
ครับ
ไอ้เรื่องบ้านโดนงัดโดนอะไรไม่เคยมีเลย
นั่นนี่พี่ก็ไม่ยอมปิดบ้าน
เพราะว่าไม่มีมันไม่มี
ไม่มีเลยไปไหนมาไหน
ต่อไปต้องล็อกแล้ว
อะไรเลย ก็เลยเดินออกมาแล้วก็เอามาไขกุญแจ ไว้เหมือนเดิม
อืม
แล้วลูกสาวมาทีหลังลูกสาวมาเปิดประตูอ้าวแม่ ไอประตูมันผิดปกติแล้วอ่ะแล้วลูกสาวก็เดินไปที่ตู้ ลูกสาวเดินไปที่ตู้ค่ะ ที่ตู้มันจะมีมือจับอีกอันนึง
อืม
ลูกสาวก็ดึงออกมาอ่ะมันหลุด ตู้ก็ล็อกอยู่
อืม
ตู้ล็อกอยู่ค่ะ ทีนี้ ลูกสาวก็ไปหยิบกุญแจตู้วางอยู่หน้ากระจกในตะกร้า แล้วก็ไขดูเขาก็ไข แล้วก็หยิบกระเป๋า ในบนชั้นกระเป๋าคือว่าตังค์ไม่มีแล้วอ่ะ ไอ้พวกน็อตอะไร
ตัวนี้มันก็ตัวขอบมันขยับได้
เออของมันขยายได้เนี่ย
มันงั้นนู้นมันตัดกุญแจเลย
เออเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้งัดง่ายๆนะ
ค่ะ
แต่บ้านนู้น
มันได้รู้
มันถือกันไกลอยู่ไกลนิด
อืม
ที่ห้องนี้ห้องที่กันหาย
ก็ไปดูกระเป๋าตังค์มันจะวางอยู่ที่ตู้ค่ะ วางอยู่บนชั้นตู้
ครับ
ปรากฏว่าเปิดออกมาไม่มีตังค์แล้ว
อืม
ไม่มีตังค์แล้ว
แล้ว
ก็คือว่าหาย
เราใส่เงินไว้เยอะไหมครับในนั้น
ประมาณ300,000 กว่าบาท
ถึงระยะเวลาประมาณ อาทิตย์เดียวกัน4-5 วัน ก็มีเหตุลักทรัพย์ในหมู่บ้านอีก2 หลังติดกัน ช่วงเวลากลางวันประมาณช่วง 10 โมงกว่าถึงบ่ายโมง กว่า ซึ่งเหตุการณ์เพิ่งมี ซึ่งในเวลาอาทิตย์เดียวกันเนี่ยเพิ่งมีติดกัน ซึ่งมัน มีผลกระทบกับ ชาวบ้านที่ทำมาหากินกันมาก เลยอยากจะให้ช่วยกำจัดเรื่องนี้ให้มันเรียบร้อยหน่อย
คาดว่าคนร้ายเป็นกลุ่มเดียวกันไหมครับ
คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันเพราะว่าจากที่สอบพยานที่ชาวบ้านที่เห็นลักษณะคนน่ะ จากการที่เข้าไปบ้าน บ้านหลังแรกช่วง 10 โมงกว่า และคนคนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านหลังที่สองที่เดินอยู่ข้างนอก ซึ่ง เห็นลักษณะคือคนตรงกัน